ถ้าพวกเราเข้าใจแบบนี้ได้เนี่ยนะครับ เราเข้าใจที่ไปที่มาแบบนี้ได้เนี่ยนะครับ เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้ทั้งหมดเลย คือจริงๆอ่ะ เราไปทำใน Excel มันง่ายกว่านี้เยอะนะครับ แค่กรอกข้อมูลขึ้นกราฟมาให้เลย แต่วันนี้ผมเขียนแมนนวลให้ดูให้ทุกคนตามทันแล้วก็เห็นภาพว่ากระบวนการหรือ process ของมันเนี่ยมันเป็นแบบนี้ เอาหลักการนี้ไปนะครับ อ่ะ วี หนึ่ง วี สอง เก้าจุดหก ถูกไหม มุดเส้นนี้เป็น วี หนึ่ง วี สอง เก้าจุดหก คือตรงไหนฮะ ตรงกลางพอดีเห็นไหมนะครับ เห็นไหม ครับ เก้าจุดหก คือ average ใช่ไหมครับ average เส้นนี้ นะ นะครับ ต่อไป ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง เก้าจุดห้า ครับ เส้นนี้เป็น ดับเบิลยู หนึ่ง ดับเบิลยู สอง นะฮะ เก้าจุดห้า อยู่ตรงไหน นะครับ อ่ะ เลย แอล แอล ไปนิดนึง แต่ไม่ถึง เก้าจุดหก ใช่ไหมครับ อ่ะ นิดนึง นิดนึง เกือบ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  เก้าจุดห้า อยู่ตรงนี้ เห็นไหม ตามทันไหม นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะแปลผลละนะครับ เราแปลผลได้ว่าไงฮะ เราแปลผลได้ว่า ถ้าค่าที่เราวัดออกมาได้เนี่ย อยู่ในช่วง อยู่ในช่วง ยู แอล กับ แอล แอล คือช่วงนี้ ถ้าค่าที่เราพลอตออกมาหรือวัดออกมาได้ครั้งแรกเนี่ย อยู่ในช่วงนี้เนี่ย นะครับ นะครับ อยู่ในช่วงนี้เนี่ย แปลว่า เรายอมรับได้และใช้งานต่อได้ โอเคไหม นะครับ ถ้าค่าที่เราวัดออกมาครั้งแรกเนี่ย มันอยู่ในช่วงนี้ ไม่หลุดจากนี้ จากเส้น ยู แอล กับ แอล แอล แสดงว่า ยอมรับได้ สามารถใช้งานต่อได้ โอเคไหม ใครตามทันกดห้ามาครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้นะครับ สามารถไปเรียนต่อได้ที่กลุ่มช่างตัวจริงนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ย เป็นกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเพื่อสำหรับคนที่สนใจงานไฟฟ้า งานระบบ control โดยเฉพาะนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมีคอร์สเรียนฟรีแบบนี้ให้เรียนเยอะแยะเลยนะครับ สามารถเข้าไปเรียนต่อได้ที่กลุ่มช่างตัวจริงนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มครับ